สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SK Ball นะครับผมฟุตบอลประจำวันพุธแบบนี้ช่วงกลางสัปดาห์ต้องบอกว่า ไม่เหงาแล้วก็มีเกมใหญ่ๆมากมายเลยนะครับ5ลีกดังวันนี้ต้องบอกว่า มีคู่ใหญ่ๆเพียบนะครับผมอาทิเช่นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับทีมใหญ่ๆอาร์เซนอลก็ลงเตะนะครับมีพวกลาลิก้าสเปนมีบอลถ้วยของอิตาลีนัดบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมอ่ะ มาว่ากันนะครับวันนี้ผมจัดมาให้แล้ว3คู่เลยนะครับผมก็ ที่หยิบมาเนี่ยจะเป็นพรีเมียร์ลีกก่อนเลยแล้วกันนะครับ2คู่นะวันนี้นะครับ วูฟแฮมตันเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับ จริงๆเรื่องของชื่อชั้นต่างๆนะครับ อาร์เซนอลดีกว่าค่อนข้างเยอะ นะครับผมผลงานดีมากแล้วก็ตอนนี้กำลังลุ้น top 4อยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับ 5 ถ้าเกิดวันนี้มีสักแต้มหนึ่งหรือชนะเนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นอันดับ 3 เลย นะครับเผลอๆนะอาจจะเป็นอันดับ 3 ไม่ก็ 4 นี่แหละนะครับส่วนอาร์เซนอลขอไปส่วนวูฟแฮมตันนะครับอยู่อันดับ 10 นะครับก็ เต็มที่ลุ้นได้คือที่ 7 นะครับแล้วก็รอโควต้ายูโรปาลีกว่าจะได้หรือไม่นะครับในฤดูกาลนี้นะครับผม ซึ่งดูจากผลงานที่ผ่านมานะครับวูฟแฮมตันผลงานเริ่ม drop ลงไปเหมือนกันนะครับ ตกรอบ FA ครับมานะครับแล้วก็ไปแพ้เซาท์แฮมตัน บวกกับเสมอกับไบรตันมานะครับเจอทีมเล็กๆนี่พลาดท่าบ่อยนะครับแต่ว่า วูฟเนี่ยเป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีมากๆนะครับเจอทีมใหญ่มักไม่ค่อยแพ้นะครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้ค่อนข้าง เยอะด้วยนะปีนี้ตบแมนยูตบลิเวอร์พูล มาแล้วนะไม่แพ้เชลซีด้วยนะครับคือผลงานดีมากๆนะครับ การเจอทีมใหญ่ถือว่าเป็นจุดที่เด่นมากๆจริงของวูฟในปีนี้นะครับส่วนอาร์เซนอลเพิ่งจะแพ้ให้กับพาเลซมาคาบ้านนะก็น่าจะท้อแท้ไปเหมือนกันนะครับวันนี้นะครับ เป็นการเล่นที่บ้านของวูฟนะครับผมถือว่าน่าสนใจนะอาร์เซนอลมีตัวเจ็บเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความฟิตส่วนวูฟแฮมตันต้องบอกว่าผลงานในบ้านค่อนข้างเด็ดดวงมากๆนะครับไม่แพ้ใครมา แล้ว9เกมรวด นะครับผมแล้วก็เป็นการชนะถึง7เกมนะครับโอ้โหใน7เกมที่ว่านี้เนี่ยมีการชนะแมนยู2นัดนะครับชนะเลสเตอร์ชนะเวสต์แฮม มีชนะลิเวอร์พูลด้วยนะครับคือผลงานดีมากๆจริงๆนะครับผมมองว่าอาร์เซนอล ไปเยอะวันนี้ผมว่าไม่ง่ายนะครับมีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับหลายท่านอาจจะเทใจเชียร์อาร์เซนอลผมกัดฟันเชียร์เจ้าถิ่นละกันไหนๆก็เป็นทีมที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นหมาป่าล้มยักษ์อยู่แล้วนะครับบูฟวันนี้ผมมองว่าไม่แพ้นะครับมีมุมชนะกับเสมอเท่านั้นนะครับผมให้เชียร์ไปที่วูฟแฮมตันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปไปดูที่แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับศึกลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับซิตี้ผลงานร้อนแรงมากๆนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นอันดับ2นะครับรองจ่าฝูงนะครับผมเจอกับ ทาง ลิเวอร์พูลขออภัยเจอกับแมนยูนะครับทีมอันดับ6ที่กำลังลุ้น top 4อยู่เหมือนกันแต่ผลงานที่ผ่านมาช่วงนี้ต้องบอกว่า แมนยูไม่ดีเลยนะครับแพ้บาร์ซ่าแพ้เอเวอร์ตันมา2เกมโดนไป7ลูกนะครับเอาง่ายคือตั้งแต่โซชาได้สัญญาถาวรมาก็ผลงานไม่ดีจริงๆนะครับแต่วันนี้เป็นเกมใหญ่นะครับและซิตี้บุกไปต่อค่อนข้างสูงอ่ะ 1.25 คือต้องชนะขาดนะครับผมว่าวันนี้นะครับเป็นเกมใหญ่ผมว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นอาจจะตัดสินได้ค่อนข้างน้อยนะผมว่าเกมนี้เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี ผมว่าแมนยูสู้ได้นะครับถึงจะแพ้ผมมองว่าน่าจะไม่แพ้เกิน1ประตู นะครับผมเชื่อว่าแมนยูยิงคืนได้ด้วยนะครับผมไม่เชียร์แมนยูแล้วกัน ในวันนี้นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายไปดูบิ๊กแมตช์นะครับบอลถ้วยในอิตาลีมิลานกับลาซิโอนะครับคือผลงานไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับแต่วันนี้เป็นการเล่นที่บ้านของมิลานซึ่งมิลานในบ้านค่อนข้างดีใช้ได้เลยในฤดูกาลนี้นะครับส่วนลาซิโอ ผลงานไม่ค่อยดีในเกมเยือนนะครับวันนี้ผมคิดง่ายมากเลยนะคือเป็นบอลสามหน้าก็จริงแต่ผมมองว่าบอลวันนี้ มิลานค่อนข้างเก่งกับการเล่นในซานซีโร่อยู่แล้วผมมองว่าวันนี้น่าจะชนะได้นะครับเลทเปิดมาเสมอกันให้เชียร์ที่มิลานดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับ3คู่ในวันนี้นะครับผมเลือกเชียร์ไปที่ ในส่วนของเวสต์แฮมขออภัยวูฟแฮมตันนะครับมีแมนยูแล้วก็มีมิลานนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ